ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณแหวนครับ คุณแหวนเล่าว่า แหวนมีพี่ชื่อพี่ทิว เมื่อก่อนแกเป็นนักวิ่งแนวราบ คือวิ่งถนนมาก่อน แล้วท้าทายกับเพื่อนให้ลงสนามวิ่งเทรล ท้ากันไปท้ากันมาก็เลยลงเอยด้วยการสมัครวิ่งกันทั้งกลุ่ม ซึ่งวิ่งกันที่ระยะ 30 กิโลเมตร เป็นระยะสูงสุดของงาน โดยปกติคนที่ผ่านสนามมาราธอนมาแล้ว มักจะชะล่าใจว่าระยะแค่นี้สบายอยู่แล้ว แต่ความน่ากลัวของเทรลคือสนามมันหลากหลายมาก ทำให้ต้องใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนในเวลาเดียวกัน บวกกับการที่ต้องวางแผนการดื่มน้ำและกินอาหารเติมพลัง ซึ่งตรงนี้พี่ทิวกับเพื่อนไม่ได้คิดถึง แกเข้าใจว่าจุดเติมน้ำและจุดเติมอาหารมีเยอะเหมือนงานทั่วไป วันวิ่ง เราลงระยะ 10 กิโลเมตร พี่ทิวกับเพื่อนแกก็ไปเจอที่จุดสตาร์ทและออกตัวไปก่อน ส่วนเราก็ออกสตาร์ทตามหลังไปพร้อมกลุ่มนักวิ่งระยะเดียวกัน เวลาผ่านไป เราเข้าเส้นชัยแล้วก็นั่งรอแก ดูเวลาแล้วน่าจะอีกหลายชั่วโมง เพราะเส้นทางมีขึ้นเขา2ลูกก่อนจะวนกลับลงมา สักพัก เพื่อนพี่ทิว2คนก็เข้าเส้นชัย ก็นั่งคุยกันหัวเราะเฮฮาปาจิ้งโกกันตามปกติ จนอีก1ชั่วโมงจะเป็นเวลา cut off คือเวลาที่ผู้จัดถือว่าใครเข้าเส้นชัยหลังเวลานี้ จะไม่ได้รับเหรียญรางวัลหรือว่าของที่ระลึก พวกเราเริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะปกติพี่ทิวแกไม่ได้ใช้เวลามากขนาดนี้ แต่ก็ยังพออุ่นใจที่มีเพื่อนอีก3คนยังมาไม่ถึงเช่นกัน เพื่อนพี่ทิวก็พยายามโทรหาแก แต่ไม่มีสัญญาณ ก็เลยทำได้แค่นั่งรอ จนผ่านเวลาคัตออฟไป เราก็เริ่มกังวล ก็เริ่มเห็นผู้จัดงานติดต่อกับท้ายขบวนในสนาม สอบถามจำนวนนักวิ่งคงค้าง พอพบว่าพี่ทิวอยู่ในขบวนก็โล่งใจ สักพัก คณะผู้รอดชีวิตก็แบกร่างเข้าเส้นชัย พวกเราก็เดินไปแซวพี่ทิวกับเพื่อน พวกแกก็ยิ้มยิ้ม และก็พากันขับรถมาหาอะไรกินในเมือง พอถึงร้าน เราก็ถามว่าทำไมถึงมาช้า พี่ทิวจึงเล่าให้เราฟังว่า วิ่งไปได้15 กิโลเมตรน้ำแกก็หมด แล้วหาจุดเติมน้ำไม่เจอ แต่ดีที่เพื่อนอีก2คนแกหยุดพัก ก็เลยเกาะกลุ่มเดินมาด้วยกัน ตอนนั้นบ่ายๆแล้ว แดดแรงมาก คิดว่าต้องตามหาจุดเติมน้ำก่อน แต่เดินไปเท่าไหร่ก็ไม่เจอจุดเติมน้ำ ทั้งๆที่เดินตามริบบิ้นที่ทีมงานติดไว้ให้ จนไปถึงแยกหนึ่งเป็นสามแยก แกเห็นขวดน้ำวางทิ้งไว้อยู่บนโขดหิน แกก็เข้าใจว่าตรงนี้เป็นจุดเติมน้ำ ก็คว้าเอาน้ำมา พอหมุนเกลียวขวดก็พบว่ามันถูกเปิดไว้แล้ว แต่แกก็ไม่สน เอามากินแล้วเอามาเติมขวดของแก แต่แล้วเพื่อนก็ชี้ให้ดูธูปที่ปักหลังโขดหิน แกก็คิดแย่แล้ว น้ำใครวะเนี่ย ตอนนั้นก็ทำใจดีสู้เสือ ไม่คิดมาก พากันเดินต่อไป แต่แกบอกเดินไปแทบไม่เจอใครเลย มีเห็นหลังไวๆแล้วก็หายไป วิ่งตามไปไม่ทัน เดินเดินวิ่งวิ่งตามริบบิ้น แต่อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่โขดหินก้อนเดิม ตอนนั้นเพื่อนก็เริ่มหน้าเสียกันแล้ว ก็วางแผนกันใหม่ เดินไปอีกทางก็มาโผล่ที่เดิม พี่คนที่ชื่อโอ๊ตก็เลยพูดขึ้นมาว่า ทิว มึงแดกน้ำเขาไหมวะ เอาคืนเขาสิ พี่ทิวก็เลยบอกว่ากูแดกไปหมดแล้วจะคืนยังไง กลายเป็นเยี่ยวหมดแล้วเนี่ย เพื่อนพี่ทิวก็เลยรวบรวมน้ำที่เหลือใส่ขวดแล้วก็วางที่เดิมก่อนยกมือไหว้ แล้วก็พากันเดินต่อ แต่ก็ยังกลับมาที่เดิม โดยตอนนั้นคือน้ำทุกคนแทบไม่เหลือแล้ว หรือว่าเขาไม่อิ่มวะ เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมา ทุกคนก็เลยหาของขบเคี้ยวซองเล็กๆที่พกไปเอามาวางเพิ่ม และออกเดินทางต่อ คราวนี้ได้ผล เดินมาเรื่อยๆเหมือนเป็นทางใหม่ พอเดินมาก็เจอทางแยก มีน้ำวางเหมือนเดิม แต่รอบนี้ไม่มีใครกล้าแตะ แถมยังเอาขนมวางเพิ่มอีกหนึ่งซอง ทำแบบนี้ทุกแยกที่เจอขวดน้ำ จนถึงกิโลเมตรที่ 24 ก็เจอจุดให้น้ำจริงๆ ก็เลยหยุดดื่มน้ำกันจนหนำใจ และออกเดินทางต่อจนมาถึงแยกสุดท้าย ริบบิ้นก็หายไป แกเจอชาวบ้านแก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงขอนไม้ ในมือมีไม้ไผ่ท่อนยาวเหมือนไม้ค้ำ พวกพี่ก็เลยเดินไปถามว่านักวิ่งไปทางไหนกัน แกก็เอาแต่ยิ้มไม่ตอบ พี่ทิวบอกว่าแกเหมือนตาบอด เพราะตาแกขุ่นๆไม่มีแววตาเหมือนคนปกติ ตอนนั้นทั้งป่าเงียบไปหมด จุดที่เจอเป็นจุดที่ต้นไม้ครึ้มจนแสงแดดสาดแทบไม่ถึง เพื่อนพี่ทิวคนหนึ่งเหมือนแกจะรู้ แกค่อยๆล้วงกระเป๋าเสื้อวิ่ง ได้เป็นช็อกโกแลตห่อหนึ่ง แล้วจึงเอาไปวางไว้ใกล้ๆที่ลุงคนนั้นนั่งยิ้ม พอลุงเห็นก็เอาไม้ชี้ไปทางขวา แต่แกไม่สบตานะ มองไปทางอื่นแต่ชี้ทางให้ พวกพี่ๆก็รีบวิ่งออกมา แล้วมาเจอกับทีมงานท้ายขบวนที่กำลังตามหาพอดี งานนี้พี่ทิวก็เลยโดนแซวมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ผีปล้นขนม เล่นเอาแทบหมดตัว พอพี่ทิวแกได้ลองสนามเทรลแกก็ชอบ ก็เลยชวนพวกเราสมัครงานต่อมา เป็นงานใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ ความจริงแล้วเนี่ย งานนี้ถึงพี่ทิวแกไม่ชวนเราก็ลงอยู่แล้ว โดยระยะที่เราลงสมัครกันก็คือระยะเกิน 50 กิโลเมตร มีเวลากำหนดไว้ว่าต้องเข้าเส้นชัยภายใน 18 ชั่วโมง โดยปล่อยตัวช่วงเช้ามืด และต้องเข้าเส้นชัยก่อนเที่ยงคืนของวันเดียวกัน นั่นหมายความว่าเราจะต้องวิ่งตอนกลางคืนในป่าด้วย โดยผู้จัดบังคับให้นักวิ่งพกไฟฉายติดหัวไปด้วย ด้วยความที่พี่ทิวเคยเจอผีตอนวิ่งเทรลแรก แกก็ปอดๆเหมือนไม่อยากลงวิ่งกลางคืน แต่น้องๆสัญญาว่าจะวิ่งเกาะกลุ่มไปด้วยกัน จะเข้าเส้นชัยหลังเวลาคัตออฟ หรือหลังเที่ยงคืนก็ไม่เป็นไร ถือว่าไปสนุกๆกัน พี่ทิวก็เลยยอมลงสมัคร โดยระหว่างนั้นเราก็ซ้อมกัน 20-30 โลต่อรอบบ้าง เพื่อให้เป็นภาระคนอื่นน้อยที่สุด ทริปนี้มีคนทั้งหมด 6 คน ชาย 4 หญิง 2 ผู้ชายก็จะมีพี่ทิว พี่ปอย ทอย และเอก ส่วนผู้หญิงมีเรากับเพื่อน ชื่อการ ทุกคนลงระยะเดียวกันหมด พอถึงวันงานฝนก็เทลงมา เราก็ไปรับปิ๊บและชิปข้อมือสำหรับสแกนตอนออกสตาร์ทและเข้าเส้นชัย ก่อนมาฟังบรีฟเส้นทาง ผู้จัดปล่อยตัวตอน 6 โมงเช้า ซึ่งตอนนั้นฝนหยุดแล้ว เราก็เกาะกลุ่มกันวิ่งมาเรื่อยๆ มีนักวิ่งคนอื่นๆผ่านมาทักทายเป็นระยะระยะ ประมาณ 8 โมงกว่า เราเข้าจุดเช็คเวลาจุดแรก เติมน้ำ กินอาหารนิดๆหน่อยๆ แล้วเรากับการก็ขอออกมาก่อน เพราะเราสองคนวิ่งช้า ทำให้พี่ๆต้องมารอ เลยจะออกตัวก่อน แล้วค่อยไปเจอกันกลางทาง เราวิ่งมาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงฝนก็เทลงมา ก็ควักเอาเสื้อกันฝนมาใส่ ฝนตกหนักมาก ทางวิ่งที่เป็นทางดินแดง มีน้ำจากภูเขาไหลตัดหน้าเป็นช่วงๆ เราก็วิ่งอย่างระมัดระวัง ประมาณเกือบเที่ยงก็เจอจุดเช็คเวลาจุดที่2 ตอนนั้นฝนยังไม่หยุดตก เราเห็นการเหนื่อยๆ ก็เลยถามการว่าไหวไหม การตอบว่าไหว ก็เลยพากันวิ่งต่อ โดยตอนวิ่งลงมาสวนกับคณะของพี่ทิวที่กำลังเข้าจุดเช็ค ก็ทักทายกันและออกตัวไป เราวิ่งวิ่งเดินเดินตลอดทั้งบ่าย ตอนนั้นผ่านไปประมาณ40กว่ากิโลเมตร และผ่านจุดเช็คเวลาหลายจุด และกลุ่มพี่ทิวก็วิ่งตามมาสมทบเรา ตอนนั้นสภาพทุกคนเริ่มเหมือนซอมบี้ คือเลอะเทอะ หน้าตาอ่อนระหวยกันมาก จนพี่ปอออกปากว่าถ้าไม่ไหวก็ออกจากการแข่งขัน โดยแจ้งเจ้าหน้าที่ที่จุดเช็คเวลา เราดูเวลาไปช่วง5 โมงเย็น แต่บรรยากาศตอนฝนตกในป่าทำให้มืดไวมาก ช่วง6 โมงเราเข้าป่าทึบ ก็เลยต้องงัดเอาไฟฉายออกมาใช้ สักพักการก็ลดจังหวะลงเดิน น่าจะเหนื่อย เราเลยบอกให้พวกพี่ทิววิ่งนำไปก่อน เอกอาสาเดินเกาะกลุ่มไปกับเรา เพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงเพื่อมีอะไรให้ช่วย ก็นัดเจอกันที่จุดเช็คด้านหน้าว่าใครไหวไม่ไหว ตอนนั้นคือมืดสนิทแล้ว เห็นไฟฉายของนักวิ่งคนอื่นเป็นระยะไกลๆ บรรยากาศฝนตกในป่ามืดๆน่ากลัวกว่าที่คิดมาก เราลากกันกึ่งวิ่งกึ่งเดิน จนมาโผล่ถนนที่ให้รถยนต์วิ่ง ลักษณะเป็นทางดิน มีการเทคอนกรีตเฉพาะทางที่ให้ล้อเหยียบตลอดสาย ตอนนั้นก็ใจชื้นขึ้นมาแล้ว น่าจะใกล้ถึงหมู่บ้านที่เป็นจุดเช็คเวลา ก็เร่งทำเวลากัน ตอนนั้นพี่ทิวก็โทรหาเอก แต่สัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้คุยกัน เราคิดว่าพี่ทิวคงจะโทรบอกว่าถึงจุดเช็คแล้ว เดินไปสักพัก เอกก็สะกิดเราให้หยุด เพราะเห็นเหมือนข้างหน้ามีเงาคนตะคุ่มตะคุ่ม เราก็เลยทำเป็นสาดไฟฉายไปตรงนั้น แต่ก็ไม่เห็นใคร แต่พอเดินไปใกล้ๆหัวใจแทบจะวาย เพราะจู่ๆมีผู้ชายโผล่มาจากไหนไม่รู้ มานั่งตรงริมทาง ซึ่งอยู่ห่างจากเราไม่ถึง10 เมตร ผู้ชายคนนั้นนั่งยองๆ ใส่ชุดเหมือนชุดชาวเขา ในมือคีบบุหรี่ ทั้งๆที่ฝนตกลงมาไม่ขาดสาย เอกเห็นแบบนั้นก็ชวนให้วิ่งเหยาะๆและพูดทักทายว่าสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ คือที่เอกพูดคือขออนุญาตวิ่งผ่านหน้า เพราะเขานั่งแล้วเราเหมือนเป็นเด็กที่ต้องวิ่งผ่านหน้าเขา เราก็วิ่งผ่านไป แต่การร้องว้ายขึ้นมา เราก็ตกใจ คิดว่ามีสัตว์อะไรมากัดเพื่อนไหม แต่การไม่หยุดให้ดูกลับวิ่งต่อไปอีกเกือบกิโล และไปยืนหอบแฮกๆเราถามการว่าเป็นอะไร การบอกว่าหันไปดูผู้ชายคนนั้นตอนวิ่งผ่าน แล้วเขายิ้ม ในปากเขามีสีแดงเต็มไปหมดเหมือนเลือดเลยอะแก เอกได้ยินก็หัวเราะ บอกว่าเขาเคี้ยวหมากหรือเปล่า ชาวเขาแถวนี้บางคนเขายังเคี้ยวหมากอยู่นะ การได้ยินก็หัวเราะในความโก้ของตัวเอง คิดว่าตัวเองคงดูผิดจริงๆ เอกก็เอามือถือออกมาดู เห็นพี่ทิวไลน์มาบอกว่ารีบวิ่งมา อย่าทะเลถลายนะ เราสามคนก็เลยตั้งหน้าตั้งตาวิ่งไป พอวิ่งไปสักพักก็หาริบบิ้นไม่เจอ แต่ก็ยังเป็นทางรถ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางนี้แหละ ผ่านไป3 นาทีไม่เจอริบบิ้น สัญชาตญาณก็บอกว่าไม่ใช่แล้ว ก็เลยควักมือถือขึ้นมาเพื่อจะดูแผนที่ ตอนนั้นประมาณ2 ทุ่มกว่า แต่เอกเห็นมอไซค์ชาวบ้านจอดอยู่ ก็เลยเดินเข้าไปดู เรากับการก็ก้มหน้าก้มตาดูแผนที่ สักพักก็เห็นเอกวิ่งกลับมา เรามองไปเห็นเงาชาวบ้านคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มอไซค์ ลักษณะยกขาขึ้นมาวางบนเบาะขาหนึ่ง เอกมาดึงเรากับการให้วิ่งย้อนกลับทางเดิม เรากับการก็เลยวิ่งไปแบบงงๆ คิดว่าชาวบ้านน่าจะบอกทางเอก วิ่งมาได้ไม่นานก็เจอริบบิ้น เป็นทางแยกเล็กๆ เอกก็พามุดเข้าไป แล้วก็วิ่งไม่พูดไม่จา จนกระทั่งเห็นแสงไฟจากหมู่บ้าน ก็วิ่งไปที่จุดเช็คเวลา ซึ่งพวกพี่ทิวรอยตรงนั้น พี่ทิวเดินมาหาพวกเรา ส่วนเอกก็เข้าไปคุยอะไรกับพี่ทิวไม่รู้ หน้าตาเคร่งเครียด เราก็ไปเติมน้ำเติมอาหาร การขอถอนตัว เพราะไม่ไหวจริงๆ ส่วนเราก็เสียดายแล้วที่ทำมา อยากวิ่งต่อ เพราะคิดว่าน่าจะจบได้ เราก็เดินไปคุยกับพี่ทิว ตอนนั้นเองที่เอกเล่าเรื่องขนลุกให้เราฟัง เอกบอกว่า ตอนที่เอกเดินไปถามทางชาวบ้าน ตอนแรกไม่เห็นหน้า ก็ตะโกนถามไปว่านักวิ่งวิ่งไปทางไหน เขาไม่ตอบ ก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ยิน พอเดินไปใกล้ๆแล้วถาม ปรากฏว่า ชาวบ้านคนนั้นคือคนเดียวกับที่เห็นนั่งยองๆตรงข้างทาง เขายิ้มให้เอก แล้วในปากเขามีแต่สีแดง พอโดนฝน ลิ่มเลือดสีแดงก็ไหลเปรอะลงมาที่คอเต็มไปหมด เขาไม่ตอบอะไร ได้แต่ยิ้ม เอกก็เลยคิดว่าเจอเข้าแล้ว ก็เลยรีบวิ่งออกมา และยังไม่อยากพูดอะไร เพราะกลัวเรากับการจะกลัว พี่ทิวบอกว่าพี่ทิวก็เจอ แต่เจอแบบเดินตาม คือน่ากลัวมาก เดินตามห่างๆ ไม่พูดไม่จา ตอนแรกคิดว่าคนจิตไม่ปกติ ก็เลยโทรหาเอกเพื่อเตือนให้ระวัง แต่พอวิ่งต่อมาอีกหน่อยก็เจอยืนโบกมือตรงโขดหินข้างทาง พี่ปอ ทอย พี่ทิวก็วิ่งกันป่าราบ แล้วไลน์บอกเอกให้รีบมา และห้ามแวะข้างทางเด็ดขาด ซึ่งก็น่าจะคนเดียวกัน เพราะปากแดงเหมือนเคี้ยวหมากเหมือนกัน การถอนตัวแล้ว ทอยก็ขอถอนตัว เพราะตอนวิ่งสะดุดก้อนหินทำให้เท้าพลิก พี่ทิวถามเรา เราเลยบอกว่าอยากไปต่อ พี่ทิวก็เลยไปด้วย พี่ปอกับเอกก็เอาด้วย สรุปคณะเราเหลือกันแค่4 คน ก็รีบเดินทางกันมา ทางข้างหน้าไม่มีจุดเช็คแล้ว มีแต่เส้นชัย ดูเวลาแล้วประมาณ 3 ทุ่มกว่า ทางเป็นทางลงที่ชันพอสมควร เราต้องวิ่งและเบรกในเวลาเดียวกัน ช่วงที่วิ่งลงมาจากเขาก็ยังเห็นเงาของผู้ชายคนนั้นอยู่ข้างทาง แต่เราตกลงว่าจะไม่มอง ไม่ทัก ไม่สนใจ พี่ทิวก็ปลอบใจแล้วว่า เวลาเราวิ่งไปนานๆโดยไม่พัก บางครั้งเราอาจจะเห็นเป็นภาพหลอนไปเอง ตอนนั้นเราก็คิดว่า ถ้าเห็นทำไมเห็นพร้อมกันทุกคน ตอนที่วิ่งออกมาอีกประมาณ2 กิโลเมตรจะถึงเส้นชัย เราเริ่มเข้าเขตที่มีบ้านคน หมาตามถนนและในบ้านที่เราวิ่งผ่านเริ่มเห่า และก็หอนรับมาเป็นทอดๆตอนนั้นประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง เราหันไปมองข้างหลัง เห็นพวกหมากำลังรุมเห่าอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็น โดยจุดที่พวกหมาข้างทางรุมอยู่เหมือนกับไม่ยอมให้สิ่งนั้นผ่านมา พวกเราก็เลยรีบวิ่ง และก็เข้าเส้นชัยได้ทันตามเวลา ที่เส้นชัยทอยกับการก็รออยู่ เราไปรับผลการแข่งขัน ทานอาหารที่ซุ้มแล้วมานั่งคุยกันต่อ ก็ตกลงกันว่าขับรถกลับวันนี้คงไม่ไหว คงต้องนอนที่โรงแรมในเชียงใหม่ก่อน ตอนที่ถึงโรงแรม เรานอนกับการ การเล่าว่า ทีมงานให้คนที่ออกจากการแข่งขันนั่งรถกระบะลงมา ระหว่างทางผ่านจุดที่เราเจอชาวเขาคนนั้น แล้วมีพี่คนหนึ่งพูดถึง แล้วคนอื่นๆก็เริ่มพูดว่าเจอเหมือนกัน พี่คนหนึ่งบอกว่า เจอนั่งอยู่บนต้นไม้ คือแกเหนื่อย แกก็เลยหยุดเดิน เงยหน้าหายใจ แล้วไฟก็สาดไปโดน เห็นนั่งอยู่บนต้นไม้ แกก็เลยวิ่งหนีมาเลย พี่คนขับรถที่เป็นชาวเขาที่ทีมงานจ้างขับขึ้นลงรับส่งนักวิ่ง เพราะว่าแกคุ้นเส้นทาง แกเล่าว่าที่เจอเป็นผีชาวม้งคนเดียวกันแน่ๆชาวม้งจะมีพิธีกรรม คือไม่รับแขกหรือพูดคุยกับใครจนกว่าตะวันจะตกดิน ห้ามคนในบ้านออกไปไหน ห้ามขับรถ คือให้อยู่แต่ในบ้าน เพราะถือมีข้อกรรม ควรเก็บตัว 1-2 วัน แล้วแต่หมอผีทัก แต่มีผู้ชายคนหนึ่งแกไม่เชื่อ วันที่ครอบครัวเข้ากรรม แกก็ขับรถมอไซค์ออกมา และขับรถตกหน้าผาตาย กว่าจะมีคนมาเจอก็อีกวันหนึ่งแล้ว เหมือนแกเอาปากไปฟาดกับต้นไม้ เพราะฟันหักปากฉีก ทีนี้ด้วยความเชื่อที่ว่าแกตายตอนเข้ากรรม ทำให้แกไปไหนไม่ได้ วนเวียนคอยหลอกคนนั้นทีคนนี้ที แต่แกจะพูดไม่ได้นะ ออกมาให้เห็นเฉยๆ คนที่หมู่บ้านจะรู้ดีว่า ถ้าเจอต้องไม่ไปทัก ทำเป็นไม่เห็นไม่สนใจจนกว่าจะหายไปเอง พอเราได้ยินก็รู้สึกขนลุกและสงสาร เช้าวันต่อมาก่อนกลับ ทุกคนก็แบกร่างอันบอบช้ำไปวัด เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผีชาวเขา ต่อมาวันหวยออก ปรากฏว่าเอกถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว พอเราถามว่าเอกไปเอาเลขจากไหน เอกก็เลยบอกว่า ตอนเอกเจอผีนั่งบนรถมอไซค์ เอกแอบมองทะเบียนรถ หลังจากนั้นเอกก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน และเอาเงินทั้งหมดไปทำบุญ และแก๊งเราก็คุยกันว่าจะไม่ลงวิ่งเทรลที่ต้องวิ่งตอนกลางคืนอีก ขอลงตอนกลางวันดีกว่า เพราะไม่อยากเจอประสบการณ์หลอนๆแบบนั้นอีกแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ